เรื่องหลิว ครบจบที่ เอส ที
น้าเห็นไหม ไอ้ที่คลองสี่ครับนี่ นี่ ผมมีอะไรให้ดู อ่ะครับก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ครับผมก็สำหรับตอนนี้นะเราอยู่หมายคลองสี่กับ ช่วงเวลา บ่ายๆนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะน่าจะอยู่ประมาณบ่ายสองแหละ <laughs> อยู่ริมถนนนะ ลมปลิวเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมฮะก็ตอนนี้เราอยู่ริมถนนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะกับ ช่วงเวลาบ่ายสองน่าจะโดยประมาณนะ อ่ะเดี๋ยวปรับลมหนึ่งหน่อย ก็ วันนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาน้อยปกติเวลาเยอะ จี ที ก็ไม่หมานแล้ว ออกตัวไว้ก่อนอ่ะเอานี่เลย นี่เลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะก็สำหรับเหยื่อที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะฮะก็นี่เลย สามชายฟิชชิ่งครับผมแล้วก็วันนี้เล่นเป็นคันนี่ W Hybrid ไผ่ข้อดำนะฮะเป็นคันสไลด์นะฮะ ระยะ สามจุดหก สายเมน สิบ ปอนด์สายหน้า แปด ปอนด์นะฮะเล่นเป็น balance แตะหนึ่งตะขอนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อ่าเวลาสักประมาณ สองชั่วโมงน่าจะได้นะ จี ที จะรอดแห้วไหมกับหมายคลองสี่ ลุยกันเลย บ่ายสามแล้ว อ่ะครับวันนี้เราจะเล่นเป็นในรูปแบบปั้นเม็ดนะฮะ ก็ ถาดเหยื่อ ลืมไว้ หมาย บ่อดินบางไทร ลืมไว้กับนะจอร์จนะวันนี้ก็เลย อ่าไม่มีถาดใส่นะก็เลยใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยววันนี้ตกแบบเป็นแบบปั้นเม็ดเลยนี่ เม็ดเดียวเลยลองดูเดี๋ยวรู้เรื่อง รอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กัน ปลาเล็กมันเยอะมากเลยนะ ผมเห็นจากที่ ไอ ผิวน้ำบนทุ่นนะเหนือทุ่น เต็มไปหมดเลยมันมาตอดผมทุ่นผมเล่นนะ เนี่ย เห็นเลยว่ามันมันไล่ตอดทุ่นเล่นนะสายไปสายมา โอ้โหไหลอย่างนี้ไม่ติด อ้าว ผมจะได้ตัวของเขาไหมเนี่ย โอ้ปลานิลมันลอยแล้วนะ ทุ่นผมมันก็จมอยู่นะ มันเริ่มมีอาการกินช่วงเย็นๆนี่แล้วนะฮะ เหมือนปลานิลจะลอยเยอะ ตอนนี้มันเริ่มกินแล้วไงผมจะเปลี่ยนไปตก balance balance ลอยก็เกรงใจ ปลานิลลอยหัวเพียบเลย ลอยเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้ทุ่นทุ่นเรามันเริ่มมีอาการกินแล้ว ก็เลยยังไม่อยากตกลอยนะฮะ เพราะว่าน้ำมันไหลด้วย กลัวจะไปกันใหญ่ อ่ะเดี๋ยวลองตกลอยดู ไม่รู้จะรอดป่ะ วันนี้ไม่มีกุ้งไม่มีไส้เดือนเลยนะนี่ปั้นเม็ดเพียวๆเลยนะ เม็ดเดียวด้วย แล้วก็ไม่กินด้วย โอ้ยกินยากโอ้ยสายพันธุ์ กินยากจริงๆเที่ยวจริงๆโดนแต่ลูกปลาจริงๆ โดนแต่ลูกปลาจริงๆครับ ให้ตายเลย จี ทีช่องลูกปลาจริงสมฉายาไม่มีใครแกล้ง โดนลูกปลาตอดตุ๊บตับตุ๊บตับ หนีไม่พ้นนะขนาดปั้นเม็ดเนี่ยหนีไม่พ้น ปล่อยต่างระยะแล้วก็ยังหนีไม่พ้นนะ ปากขึ้น เป็นปลานิลนะ ปลานิลมันลอยลอยหัวอยู่ แต่เมื่อกี้ลองตกลอยแล้วนะมันไม่ได้น้ำมันไหล มันพัดทุ่นเข้า ริมตลิ่ง ก็เลย ตกเหมือนเดิม balance แตกเหมือนเดิม พอมีอาการนะพอได้เล่น แต่ว่าวัดไม่ติดเองนะ มันตอดตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่นะ เวลาเรา เวลาเราตั้งท่าจะจับคันมันก็ หยุดนะ ไม่ยอมเอา เสียงรถดังนิดนึงนะ แล้วก็มุมกล้องอาจจะแคบนิดนึงเพราะว่าผมถ่ายค่อนข้างใกล้ตัวอยู่ แต่ตอนนี้เหยื่อน่าจะหมดแล้วล่ะ นี่ไงอ้าวโธ่ กิ่งไม้อะไรเนี่ย นี่ครับได้แล้วครับหนึ่งตัว กิ่งไม้ โอ้ย มันกินเขี้ยวแบบนี้นี่เองครับถึงว่าผมไม่ได้ตัวสักที นี่ครับ มันใช้คางกินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดูดิ ไปดีไปดีไปดี ไปดีโอ้โห แต่ตอนนี้ผมเอาคันสุดอีก ไปดีคลองสี่ครับนี่ นี่ ผมมีอะไรให้ดู น้าเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ผ้าจับก่อนเดี๋ยวหลุด ดูความกินเขี้ยวของมันนะฮะ ใช่ไหมอ่านี่ใช่นะฮะ น่าจะใช่ เอาไม่ใช่โอ้โหตกใจผมนึกว่าเบ็ดคาปากอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ดูดิ กินเขี้ยวจัดนะตัวนี้โอ้โหอ่านี่ สี่นิ้วห้านิ้วอยู่นะ <laughs> มีปลาได้เก็บแล้ว แต่ไม่ได้ช็อตวัดนะ เพราะว่า มันกินเขี้ยวจริง ผมนึกว่าปลาเล็กกินนะโหเพิ่งรู้เลยนะว่าเป็นปลานิลกินนะดูดิ กินใช้คำว่า ครึ่งข้อนิดเดียว รอดตายแล้ววันนี้ ช็อตปลานิลเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้นะ เสียดาย ไม่ได้จังหวะวัดให้นานาได้รับชมนะ มันกินเขี้ยวจริง ตัวมันใช้คางกิน ปลานิลตัวแค่ สี่นิ้ว ยังไม่ถึงฝ่ามือเต็มเลย ใช้คางกินนะฮะ คิดดูโหดจัด ปลาสมัยนี้นี่ไม่ได้กินง่ายๆแล้วนะ ปลาคลองเนี่ย โอ้ อือเดิน เจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าว ผมว่ามันไม่ได้ว่ามันกินยากหรอก ผมนี่แม่งอ่อนเอง หลักๆน่าจะเป็นผมอ่อนเองนะ เขาตกกันได้เราตกไม่ได้นี่ต้องพิจารณาตัวเอง อะไรวะ เนี่ยวัดแบบนี้ไปเยอะแล้วนะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่าย ถ่ายไม่ทันนะว่างั้นเนี่ย จับจังหวะถ่ายไม่ทันนะ แต่ไม่ติดนะ ไม่ติดด้วยแหละ มันกินโห มันกินหน้าโดน แต่เราวันไม่โดนเนี่ย หมายความว่าเราอ่อนใช่ไหม <laughs> จะมีใครเป็นอย่างผมไหมเนี่ย ตกปลาบ่นว่าตัวเองอ่อน แล้วอย่างนี้ใครจะมาดู มาดูคนอ่อนตกปลา ไปแล้วครับ พุ่งไปแล้ว นี่ครับผม ตะเพียนไซส์สวยครับ นี่ตัวที่สองนะฮะ ก็เอาเรื่องอยู่ นี่นี่นี่นะ ตัวที่สองตัวที่สองอาจจะเก็บก่อน โอ้ นี่ ปลานิลตัวสวยๆจ้าแต่ก็ไม่ได้ช็อตวัดอีกแล้วนะ <laughs> เอาเดี๋ยวเก็บใส่กระชังก่อน นะครับก็สำหรับตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงตรงแล้วนะฮะ ก็ พระอาทิตย์เริ่มตกมาพอสมควรแล้ว ก็กับเวลาสองชั่วโมงนะฮะได้สามแต้มนะแต่จังหวะวัดไม่ค่อยได้เลยเพราะว่า ปลามันกินระแวงฮะวัดยากมาก มันกินแบบ กระตุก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 ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเบาๆนะฮะ ซึ่งแบบ คือวัดนี่แบบ กาดจังหวะวัดไม่ถูกนะฮะมันเลยเปิดกล้องไม่ถูกกาดจังหวะ แบบใช้คำว่ามันเปิดกล้องไม่ถูกอะว่างั้นเถอะเพราะว่าผมไม่ได้ออนกล้องตลอดนะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะวันนี้สามแต้มนะเป็นปลานิลสอง ปลาตะเพียนหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมจะหยิบหยิบหยิบถุงหรือเปล่า จะหงายท้องไปก่อนหรือเปล่า อ่ะ ขออนุญาตนะครับเอ้ย ปึ๊บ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 เอากระถางติดอีกเอานี่ ผลงาน หมายคลองสี่แล้วนะฮะนี่นี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมหยิบตัวให้ดูเลยนะ หยิบตัวให้ดูเป็นตัวตัวเลย เพราะว่า สามตัวนี้ผม จะปล่อยนะฮะ คือ ผมกลับบ้านไปผมไม่มีเวลาทำแล้วว่างั้น ก็เลยว่าจะปล่อยดีกว่า ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขาไปนะจริงๆไซส์นี้ กินได้ทุกตัวนะฮะนี่ตะเพียนนะไซส์ดีไหม ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะไซส์ขนาดนี้นะ ก็เสียงรถดังนิดนึงนะปล่อยเลยนะฮะ แล้วตัวที่หนึ่งนี่ มาดูปลานิลไซส์ดีเรา ปลานิลไซส์สวยเรา มันจะยักมือผมก่อนหรือเปล่าไม่รู้นี่นะ นี่ ให้ดูตัวตัวนี่นะ หัวทิ่ม นี่นี่แป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวปล่อยละนี่นะ ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดีเนี่ยนะ อ่ะก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งตัวนี้จะเล็กกว่าหน่อยนะ ก็ ถือว่า วันนี้กับเวลาสองชั่วโมง สำหรับ จี ที ก็หมานแล้วนะครับ ก็ จะบอกไว้ก่อนว่า สำหรับบางท่านนะเห็นผมตกปลาได้น้อยๆนะฮะ เอ๊ะ เหยื่อที่นำมาตกไม่ดีหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่า เหยื่อที่ผมนำมาตกเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า ทุกๆท่าน ทุกๆสปอนเซอร์ที่นำเหยื่อมาให้ผมมาตกนะเขาได้ผ่านการ test มาแล้วนะฮะแล้วการันตีจากเหยื่อที่เขา ไป test กันมาเองนะฮะซึ่งผลงานของผมมันไม่ได้มันไม่ได้การันตีนะว่าเหยื่อมันดีไม่ดีนะฮะบางทีมันอยู่ที่ตัวผมเองนะ ลงหมายไม่ดี ฝีมือผมไม่ดีด้วยแม้กระทั่งไปนั่งเทียบกับเจ้าของเหยื่อก็สู้เจ้าของเหยื่อไม่ได้นะฮะเพราะนั้นก็ไม่อยากให้มาอิงกับผลงานผมนะผมมีหน้าที่เป็นคนนำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้นะฮะว่า เหยื่อตัวเนี้ยมันมีขายอยู่ บนโลกนี้จริงนะเพราะว่า คือบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นเหยื่อตัวนี้หรืออาจจะเคยเห็นอยู่แล้วก็ มี บางคนก็คือเหยื่อบางตัวมันส่งมาจากต่างจังหวัดแบบเนี้ยเหมือนเหยื่อสามชายเนี่ยนะครับ อ่ะผมเอาถุงเก็บไปแล้วนะ แล้วก็อีกหลายๆเหยื่อที่ผมมารีวิวนะไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลาถุยเอ่ย เหยื่ออ่าจุบุเอ่ย เหยื่อลุงเล็กเอ่ยเหยื่อยืนเย่อไทยแลนด์เอ่ยหรือผีกระซิบหรือจะเป็นอ่า อ่าเหยื่อบันเทิงนะฮะแล้วมีอะไรอีกอ่ะเหยื่อเทพลูกยอนะฮะ ทุกเหยื่อผ่านการ test มาหมดแล้วนะฮะ ก็ อย่างที่บอกอย่าเอาผมเป็น บรรทัดฐานว่าเหยื่อไม่ดีนะฮะ ไปลองซื้อใช้กันเองฮะ ถ้าใช้ดีก็ใช้ต่อฮะใช้ไม่ดีก็แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณานะฮะส่วนวันนี้ เย็นมากแล้วกับเวลาสองชั่วโมงสามตัว ถึงจะไม่หมานสู้คนอื่นแต่สำหรับ จี ที มาแล้วครับ รอดแฮวแล้วครับ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยดีกว่าครับผมพูดยาวตัดคลิปยาวอีกเหมือนเดิม ดูกันหน่อยนะ ไปกลับบ้าน